สำหรับใครที่ patch ไม่ผ่านหรือว่า Auto Patch ไม่วิ่งนะ จะมาสอนวิธีการอัพ patch ให้ Auto Patch มันวิ่ง อันดับแรกเปิดมาที่โฟลเดอร์ของเกมก่อน เข้าไปที่ System จะเห็นไฟล์ data dot c ตัวนี้ลบทิ้งไปเลย Yes หลังจากนั้น ให้ทำการเปิดเบราว์เซอร์ ไอ อี ขึ้นมา กดที่แป้นพิมพ์ Ctrl Shift Delete เราจะเห็น Cookie and Website ให้ติ๊กถูก แล้วกด Delete รอมันสักแป๊บหนึ่งสำหรับใครที่มีขยะเยอะจะถูกลบ อ่า โอเค เรียบร้อย ปิด หลังจากนั้น ให้ลองเข้าเกมครับ เราจะมาดูตรงนี้ ว่ามี patch วิ่งไหม โอเค patch วิ่ง เป็นอันเสร็จ แค่นี้แหละครับ